ตูน InnoSenTz วันนี้พามาชม NSR 250 นะฮะ MC 21 เราจะพามาชมแบบใกล้ๆเลย ลูกค้าพามา service แล้วก็แปลงเป็นสวิงอาร์มเดียวนะฮะ สตาร์ทให้ฟังก่อนเลย เดินเบาไม่อยู่เครื่องเย็น โอเค ได้ฟังเสียงก็พอแล้ว คันนี้ก็จะเป็นปลายท่อไทก้า ทั้งสองด้าน เดิมๆ ที่สำคัญนี่ที่เขาตามหากัน หม้อน้ำจอโค้ง NSR 250 ยังสวยเลย